ครับ เออครับเด้อ การถักไม้กวาด เออ ว่า
เขาอันพี่น้องจะเบิ่งบ่
ผม พี่น้องเพิ่นอยากเบิ่งว่ามันคือคือแน่นคักแท้ว่าซั่นน่ะ
โอ้มาเห็นติล่ะ
เออ
นี่บ่
ตาว่ามาเฮียนแม่ว่าซั่น
เออมาเห็นรถ
เออครับนี่แหละครับกลุ่ม
ยากหยัง
ไม้
สงกรานต์มีมื้อบ่
ว่า อยากเมื่ออยู่ครับยาย เออกลุ่มไม้ไม้กวาดบ้านป่าแสดเด้อครับนี่ พอ ลม ครับเพิ่นถักได้ ว่ามันแน่นกว่าหมู่ในประเทศไทยพุ่นล่ะครับนี่ เออ นี่แขมดอกหญ้าครับแบ่งออกมาไว้ แล้วนี่ กวาดนี่บ่มีหลุดครับมีแต่สั่นเข้าสั่นเข้าเหลือแต่ด้ามครับ มื้อนี้ มื้อนี้แล้วแล้วครับนี่บีบบีบบ่ลงเลยครับนี่แข็งปักเลยนี่ นี่ แน่นใส่จน ลืมหมดแล้วครับ ด้ามไม้กวาดก็เอาไปเฮ็ด ตะขอเกาะ ผักเกาะนั่นก็ได้นี่ ก็ดึง แล้วแล้วครับ
ตามีดีก็ได้
ครับ
ตามีโรคเบาหวาน
อ๋อครับ ตาบ่ค่อยเห็นหุ่งครับตา ดอกหญ้านี่ใส่หลายปานใดครับตานี่สั่งบ่ คำนวณเอาเลยบ่ครับ
อันนี้นะบ่
ครับ
เวลาเขาใช้นะบ่
ครับไอ้ไอ้หมดก้านหนึ่งไหมครับ
โอ้คำนวณเอา
อ๋อคำนวณเอาเนาะครับ
คำนวณเอา แล้วแต่จากการใหญ่เขาก็ใช้หลายกว่านี้
อ๋อครับ
จากการน้อย เขาก็ใช้น้อย มันจะ
ครับ
มันจะมีแต่มงยูการน้อยนะ
อ๋อครับ
มันจะเต็ม เต็มอัตราของมัน
ครับดึงจนหมดแห้งหมดนะครับเด้อ
เออมีเม็ดแห้งกันแล้ว
บ่มันบ่มันดึง พอมันหลวมๆนั่น อันนั้นบ่บ่เปลืองดอกหญ้าอยู่ครับแต่ว่ามันแฮ่งบ่แน่นครับ มัน
เออ
มันได้หลายก้านอยู่ แต่ว่าอันนี้เอาคุณภาพครับนี่บ่ได้บ่ได้เน้นปริมาณเน้นคุณภาพ
อืม ฉันเลยหายร้อยได้เหร
ครับ
ร้อยร้อยร้อยนะ
ครับ
เขาเขาไป สอนกุ้มไม่กวาดอยู่นี่นะ
อ๋อครับ
บ้านประเทศเท่าไหร่นะ
อ๋อครับ
ผู้พิการ
ให้เป็นให้เป็นครูสอนเลยมาตา
เออ
อืม ครับ
เขาเป็น
อืม บัดนี้บัด บัดนี้มื้อหนึ่งได้จักอันครับตานี่
<coughs> มันก็เอาแน่บ่ได้เด้
คันคันคันเราเฮ็ดเต็มที่ได้บ่มื้อหนึ่ง สิบอันได้อยู่บ่ครับ
ไม่ได้หรอก
อืม
ไม่ได้
มื้อละห้าอันนี่บ่
จำจำหามจำบ่ายอยู่
อืมครับ
เพราะว่าสังขารมีพร้อมละ
อืม
สังขารมีพร้อม
<laughs> สังขารก็ โรยราไปแล้วติ
เออ
ครับ
ดีกว่ามีเล่นชื่อกิน
ครับ อืม
เฮากับสังขารเฮากับ
คันเฮ็ดเต็มที่มื้อหนึ่งได้ห้าอันนะครับเด้อนี่คันยากแหน่บางเทื่อก็ไปวัดไปวาไปเอางัวเอาควายกินน้ำแหน่เออ
เอ อผู้ผู้ควาย รถพักคนยา
ครับก็ได้
เป็นบรรยากาศ
ครับ
ออกกำลังกาย
นั่ง อยู่หมดมื้อหลายมันก็ปวดหลังปวดเอวเนาะ
<laughs> ครบหมดแล้ว
ครับอืมต้องเปลี่ยน
<laughs> เป็นรถ
ลุกเปลี่ยนนั่งไปอันนี้ครับ
เป็นรถ
อันนี้กำลังขึ้น ขึ้นใหม่ๆ นะครับ นี่แหละครับ ไม้กวาดกลุ่มไม้กวาดบ้านป่าแสดนะครับตำบลบ้านเป้า อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร
ก็ มีมีคือเดี๋ยวได้เจอช้างกะ
ครับแต่ละสร้างก็
ผู้ผู้มันผู้มีมันเลย
บ่ บ่ได้คือกันหมด
อืม
บางคนก็แน่นดีบางคนก็บ่แน่นคือกันต้องเลือกคนคือกัน แต่ว่าก็ส่วนหลายก็แน่นนะเพิ่นเน้นให้แน่นล่ะครับ
เออนั่นแหละ
อืม เพิ่นเน้นให้แน่นอันนี้ก็เพิ่นสิให้ไปสอน ให้ตาเพิ่นไปสอนอยู่ว่าเฮ็ดจั่งใดคือแน่นดีแท้ว่าซั่น นี่ครับ
อืม
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อแต่ว่า ต้องสั่งไว้ล่วงหน้า คันสิแล่นมาเอาเลยบ่มีให้เด้อครับเด้อนี่ ขายดีครับ จนพ่อค้าได้ญาติกันพู้นละ ผู้ใดมาก่อนได้ก่อนครับ ไม้กวาดบ้านป่าแสดครับ บรมครูเลยครับนี่ แน่นเป็นแน่น ผู้ใดได้ใช้แล้วต้องติดใจครับนี่ ครับครับขอบคุณหลายๆครับ